มีศาลหนึ่ง ตั้งอยู่ริมถนนพระราม 2 ผู้คนเรียกขานกันว่าศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูก ตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งระหว่างการสร้างถนน คนงานฝันเห็นหญิงนางหนึ่งในชุดขาว ผมยาว เอ่ยเตือนว่า อย่าทับรังข้า วันรุ่งขึ้น คนในพื้นที่พบงูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยข้ามทาง และเมื่อเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากกลางเส้นนั้น เสียงลือก็ดังขึ้นว่า เจ้าแม่ขวัญไม่พอใจ ชาวบ้านจึงตั้งศาลขึ้นบูชา ตั้งไข่ น้ำแดง ดอกไม้ไว้บูชาแม่งู ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยและโชคดี บางคนว่าขอพรแล้วได้งาน บางคนว่าหายป่วย ศรัทธาเติบโตจากความกลัวกลายเป็นความเคารพ แต่คำถามคือ งูจงอาง อาฆาตจริงหรือ ทางวิทยาศาสตร์ งูจงอางเป็นงูพิษขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีสมองซับซ้อนกว่างูส่วนใหญ่ และรับกลิ่นด้วยลิ้นสองแฉก มันสร้างรังจากใบไม้ ใช้ตัวเองเฝ้ารังไม่ห่าง เป็นแม่งูชนิดเดียวในโลกที่ปกป้องไข่ของมัน ถ้าใครเข้าใกล้ มันจะพุ่งเข้าปกป้องทันที นี่อาจเป็นจุดเริ่มของความเชื่องูอาฆาต เพราะในสายตาคน มันคือสัตว์ที่จำผู้ล่วงเกิน แต่ในสายตานักชีววิทยา มันเพียงจำกลิ่นของรัง มันไม่โกรธ มันแค่ปกป้อง นักวิทยาศาสตร์อย่างไบรอัน ฟรายและโรม วิทเทเคอร์ ต่างยืนยัน
Notice how the reptilian brain structure influences these calm, instinctual behaviors in the cobra,
ว่า งู ไม่มีสมองส่วนอารมณ์แบบ มนุษย์ ไม่สามารถ
even in a natural setting.
เกลียดหรือล้างแค้นได้ แต่สัญชาตญาณของมัน คือรักษาชีวิต ทั้งชีวิตของมันและลูกในรัง และเมื่อเราเชื่อว่าเจ้าแม่ขวัญปรากฏเพื่อเตือน บางทีนั่นอาจไม่ใช่แค่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันอาจคือเสียงของธรรมชาติ ที่พยายามบอกให้มนุษย์หยุดรุกล้ำ ความศรัทธาทำให้ผู้คนระวังและเคารพ ความวิทยาศาสตร์ทำให้เราเข้าใจและไม่กลัวเกินจริง และบางทีทั้งสองมุมอาจไม่ขัดแย้งกันเลย เพราะเจ้าแม่ขวัญอาจไม่ได้อาฆาต แต่อาจกำลังปกป้องทั้งถิ่นของเธอ และหัวใจของมนุษย์ให้กลับมานอบน้อมต่อโลกใบนี้ แล้วคุณล่ะ เชื่อว่าเจ้าแม่ขวัญคือวิญญาณงู หรือวิญญาณแห่งธรรมชาติ